พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทร์เกษมแล้วนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็คือวังหน้าในสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่สมเด็จพระมหาธรรมราชา ทรงโปรดให้สร้างไว้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ยามเสด็จจากเมืองพิษณุโลกมาที่กรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทร์เกษม หรือวังหน้าแห่งนี้ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสัก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เป็นพระราชวังที่ปรากฏหลักฐานตามพระราชพงศาวดารสันนิษฐานได้ว่า สร้างขึ้นประมาณปีพุทธศักราช 2120 ในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช เพื่อให้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ยามเสด็จจากเมืองพิษณุโลกเพื่อมาเข้าเฝ้าพระราชบิดาที่กรุงศรีอยุธยา และที่พระราชวังแห่งนี้ พระนเรศวรยังทรงใช้เป็นกองบัญชาการรับศึกหงสาวดีเมื่อปีพุทธศักราช 2129 และที่นี่ก็ยังเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ และพระมหาอุปราชที่สำคัญถึง 8 พระองค์ด้วยกันครับ ก็คือ 1. สมเด็จพระนเรศวรมหาราช 2. สมเด็จพระเอกทศรส 3. เจ้าฟ้าสุทัศน์ 4. สมเด็จพระนารายณ์มหาราช 5. หลวงสรศักดิ์หรือพระเจ้าเสือ 6. สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ 7. สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ และ 8. กรมพระราชวังบวรมหาเสนาพิทักษ์ครับ